สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้รู้สึกดีใจมากหลังจากกลับมาจากต่าง จากต่างจังหวัด ภรรยาสุดที่รัก ฝากทุเรียนมาให้กินสองลูก ลูกหนึ่งก็ประมาณสี่กิโล อีกลูกนี้น่าประมาณสามกิโล ฝากมาจาก ศรีสะเกษเป็นทุเรียนภูเขาไฟ จากจังหวัดศรีสะเกษซึ่งปลูกเองไว้กินเองหลายร้อยต้นอยู่เหมือนกัน จริงๆแล้วผมเป็นคนไม่ค่อยชอบทุเรียนนะมันเหม็น แต่พอมากินทุเรียนภูเขาไฟ จังหวัดศรีสะเกษ รู้สึกว่ามัน มันเปลือกบาง ผ่าไปแล้วลูกหนึ่งหรืออีกลูกหนึ่ง แล้วอันนี้ก็กรอบนอกก็เรียกกรอบนอกนุ่มในเพราะว่า รับประทานเข้าไป มันละลายในปาก มันอร่อยอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยชอบทุเรียนนะแต่ว่า ไปกินที่อื่น ที่ผ่านมา ก็ไม่ก็รสชาติมันก็เป็นยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าอันนี้มัน หวาน กรอบ มัน แล้วพอพอกัดเข้าไปเนี่ย เนื้อมันนุ่มแล้วละลายในปาก แล้วกลิ่นมันไม่แรง มันรสชาติมันหวานมันอ่ะ สมกับที่เขาล่ำลือว่า เป็นทุเรียนภูเขาไฟ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยที่จะ มีดินภูเขาไฟที่จะปลูกทุเรียนได้เนี่ย มีน่าจะอยู่ประมาณ สองสาม อำเภอแต่ที่หลักๆก็คืออำเภอขุนหาญ อำเภอกันทรลักษ์บางส่วนและอำเภอศรีรัตนบุรีบางส่วน แต่พอดีของผมโชคดี ไปได้ภรรยาที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษพื้นที่ตรงแม่ยายแบ่งให้ เป็นดินภูเขาไฟล้วนๆเลยสีแดง ปลูกอะไรก็เกิดสำหรับทุเรียน ก็ปลูกง่ายนะ เอาไปตั้งไว้ก็เกิดเลยแต่ว่าพื้นที่อื่นอาจจะปลูกลำบากต้องดูแลเป็นอย่างดีแต่สำหรับที่นี่ปลูกง่ายดินมันดีแล้วก็อร่อยสิ่งที่สำคัญคือรสชาติอร่อย เนี่ยราคาผมเห็นเขาลงขายทีแรกบอกโลละสองร้อยกว่าบาทผมก็ยังว่าแพงแต่ผมมากินดูแล้วมันมันอร่อยจริงๆยอมรับเลยขอบคุณภรรยา สุดที่รัก ที่ฝากทุเรียนมาให้สามีได้กิน สองลูกอร่อยมากลูกสาวน้องเดียก็ไม่กินลูกชายจูเนียร์ก็ไม่กิน มีผมคนเดียวต้องกินลูกเดียวก่อนอีกลูกหนึ่งเก็บไว้วันหลังเพราะ มันกินไม่หมดนี่ก็กินไปสามภูแล้วเหลืออีกสามภูนี่ก็คงไม่ไหวละ โอเคอยากให้เพื่อนๆได้รับประทาน แล้วไปสรรหามาชิมว่าทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษมันอร่อยจริงๆแต่ว่าอย่าไป ถูกเขาหลอกลวงและแอบอ้างนะครับต้องไปหาคนที่ไว้ใจ รู้จักและไปซื้อถึงถิ่น ถึงจะอร่อยยอมรับเอาทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษที่แก่พอกินจะอร่อยมากๆครับขอบคุณ